เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ case study กันเลย เปล่าฉันมาคนเดียว สามีฉันเพิ่งตาย เรื่องนี้ขนแขน stand up เลย ลูกเป็นนักเรียนใหม่ของโรงเรียนฝันในฝันวิทยาค่ะ ลูกมีปัญหาคาใจหลายอย่างอยากจะเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อที่จากไปอย่างกระทันหัน โดยไม่ได้สั่งลาอะไรเลยเรื่องก็มีดังนี้ค่ะ คุณพ่อของลูกเกิดที่มหาชัย มีพี่น้องเยอะมาก และด้วยฐานะทางบ้านไม่สู้จะดีนัก คุณพ่อจึงต้องดูแลตัวเองมาตั้งแต่เล็กๆพอพ่อเริ่มโตเป็นหนุ่ม ครอบครัวของพ่อก็ได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ และพ่อก็ได้มาทำงานในโรงงานกระดาษเป็นงานแรก แล้วก็เป็นเงินเดือนก้อนแรก ที่พ่อสามารถหามาจุนเจือครอบครัวได้ พ่อน่ะภูมิใจ และแทบจะไม่ได้เก็บเงินนั้นเอาไว้ใช้เองเลย พ่อย่า และก็แบ่งให้พี่ๆน้องๆเกือบหมด เพราะพ่อรักย่าและรักครอบครัวมากๆพ่อได้มาพบรักกับคุณแม่ มีลูกด้วยกันสามคน ลูกน่ะเป็นคนสุดท้อง แม่เลือกที่จะใช้ชีวิตกับพ่อ คงเป็นเพราะที่พ่อเป็นคนรักครอบครัว พ่อน่ะตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว พ่อเป็นคนขยัน ไม่เคยอยู่นิ่งเฉยหรือจะหยุดงานเลย ตั้งแต่ลูกโตมาก็เห็นพ่อ ทำงานมาตลอด ลูก รู้สึกภูมิใจในตัวพ่อมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแม่เล่าให้ลูกฟังว่า เมื่อตอนแม่ตั้งท้องพี่สาว แม่จะบ่นว่าเหม็นกลิ่นบุหรี่ที่พ่อสูบ พ่อพูดขึ้นมาทันทีว่าเออ วันนี้จะเป็นวันที่สูบเป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะ แล้วพ่อก็ยอมอดบุหรี่จริงๆแหละ แม้ท่านจะหงุดหงิดอยู่หลายวัน แต่พ่อเลิกสูบบุหรี่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แต่เรื่องเหล้าเบียร์ท่านยังคงดื่มอยู่ เพราะแม่ไม่พูด จนลูกเริ่มโตเป็นสาว ลูกเห็นพ่อพาอาอานำมาดื่มเหล้าที่บ้าน เวลาพ่อเมาเนี่ยพ่อจะพูดเสียงดังพูดจาเอะอะโวยวาย เห็นไหมเจ้าเนี่ยน้ำเมามันอย่างนี้แหละ ทั้งๆที่ปกติพ่อเป็นคนพูดน้อยมาก แทบจะไม่พูดกับใครเลย หลังจากนั้นแม่ก็ได้คุยกับพ่อว่าลูกๆเริ่มโตกันหมดแล้ว การที่พ่อจะมานั่งกินเหล้าให้ลูกๆเห็นนั้นมันไม่ดี เนี่ยแม่พูดช้าไปนิด หลังจากนั้นมาลูกก็ไม่เคยเห็นพ่อพาใครมานั่งกินเหล้าให้ให้เห็นอีกเลย นี่แม่แม่พูดช้าไป แต่จะเมาบ้างก็ตอนมีงานสังสรรค์นอกบ้าน หรือตอนมีเรื่องกลุ้มใจนะพ่อก็จะกินเหล้า พอพอเมาแล้วพ่อก็จะกล้า ระบายความในใจออกมาให้ทุกคนในบ้าน ได้รับรู้จนหมด พ่อเป็นคนไม่ชอบทำบุญไม่เข้าวัด ไม่ใส่บาตรพระ แต่แม่จะเป็นคนที่ชอบใส่บาตรพระทุกเช้า บางครั้งพ่อยังว่าแม่ว่าจะใส่บาตรไปทำไม แม่ก็มักจะตอบว่าพ่อ ว่าเป็นคนบาป แต่พ่อก็ เถียงคือให้เหตุผลว่า พ่อนั้นไม่เคยคิดร้ายกับใครน่ะ ไม่เคยด่าว่าใคร ไม่ได้ทำอะไรผิด ศีลธรรมเลย แค่นี้พ่อก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้วแหละ ก็เป็นความคิดทั่วไปของคนในโลกเนี่ย ที่มักจะคิดว่าเออเราก็ไม่ได้ไปคิดร้ายใครไม่ได้ด่าใคร อันนี้มันแค่ว่า ยังไม่ได้ทำความชั่วแต่ก็ไม่ได้ชื่อว่า ทำความดี ก็ยังไม่ได้ทำความดี เพราะฉะนั้นที่ว่าจะได้ขึ้นสวรรค์นั่นน่ะ อย่าลืมว่าเคยดื่มสุรา บุหรี่อะไรต่างๆมานั่นน่ะ คิดอย่างนี้เนี่ย แน่ใจแล้วหรือ แน่ใจหรือเปล่า
แน่ใจครับ
แน่ก็มารับขันที่ เอาไปขันหนึ่ง เพราะมีองค์อยู่ จนมาถึงบั้นปลายชีวิตของพ่อ พ่อเริ่มป่วยเป็นโรคเบาหวาน เมื่อห้าปีก่อนจะเสียชีวิต อาการพ่อทรุดลงเร็วมาก จากคนที่ไม่เคยขาดงานเลย พ่อก็เริ่มขาดงานเพราะว่าทำงานไม่ไหว หลังจากนั้นพวกลูกๆจึงขอร้องให้พ่อหยุดทำงาน เพราะพ่อคงไม่ไหวจริงๆพ่อยอมตกลงที่จะไปอยู่บ้านเฉยๆพ่อต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆซึ่งท่านไม่ชอบเลย ช่วงหลังๆพ่อก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนขี้น้อยใจ ร้องไห้เก่งร้องไห้ง่ายๆเหมือนเด็ก และยังชอบพูดอะไรแปลกๆท่านจะทำทุกอย่างที่อยากทำแม้แต่การแอบไปดื่มเหล้า ทั้งๆที่ท่านเลิกดื่มมาแล้วตั้งนานแล้ว พ่อ บอก พวกลูกว่าไม่ต้องห่วงพ่อ ตายก็เข้าวัด ตายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ พูดได้ง่ายว่าตายแล้วสูญอะไรอย่างนี้ แม่ก็มีความรู้สึกว่า พ่อเนี่ย คิดไม่ถูกหรอก คิดผิดเนี่ยพ่อคิดใหม่ได้ จนถึงวันที่สามมีนาคมสองห้าสี่แปดซึ่งเป็นวันสุดท้าย ที่พ่อได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างทิ้งไว้เช่น พ่อทำความสะอาดบ้านแล้วก็ได้ติดโมบายที่มีกระดิ่งหลายอันไว้หน้าบ้าน แม่ถามว่าพ่อจะติดไว้ทำไมเยอะแยะ พ่อก็บอกว่าให้พ่อทำเถอะ เพราะเวลาลมพัดเนี่ยมันฟังแล้วเสียงมันเพราะดี ปกติคุณพ่อจะอยู่กับคุณแม่และพี่สาวคนโต ส่วนพี่สาวคนที่สองและตัวลูกหลังจากแต่งงานแล้วก็แยกบ้านไป และในวันนั้นแม่เล่าว่าพ่อพูดถึงตัวลูกบ่อยมาก พูดด้วยความดีใจที่ลูกมักจะแวะไปเยี่ยมท่านอย่างสม่ำเสมอ และก็น้อยใจในตัวพี่สาวคนที่สองที่ไม่ค่อยจะได้ไปเยี่ยมพ่อ ในกลางดึกของคืนนั้น พ่อกับแม่ทะเลาะกัน พ่อไอหนักมาก พ่อเลยลงมานอนชั้นล่างบนเก้าอี้นอน ที่ท่านชอบนอนเป็นประจำ จนกระทั่งถึงเวลาตีสี่ ของวันที่สี่มีนาคมสองห้าสี่แปด แม่นอนไม่ค่อยหลับ เลยลงมาชั้นล่างพร้อมกับเรียกพ่อ แต่แล้วก็เหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ ของพ่อที่นอนอยู่ ในคืนที่พ่อจากไป ลูกนอนอยู่ที่บ้านลูก คนละบ้านกันนะจ๊ะ ได้ยินเสียงกระดิ่งดังเรื่อยๆ อยู่นานบนหัวนอน
ครับ
แต่ก็ไม่กล้าออกไปดู
เออ
ตอนเช้าลูกลองออกไปดูที่หัวนอน เพื่อหาที่มาของเสียงที่ได้ยินในตอนกลางคืน แต่ก็ไม่พบ จนลูกมาหาแม่ที่บ้าน พอดีช่วงนั้นลมพัดมา ทำให้โมบายที่พ่อได้ทำไว้ดังกระทบกัน ลูกน่ะจำได้ว่าเสียงมันเหมือนกับเสียงที่ลูกได้ยินเมื่อคืนนี้
เออ
แต่ตอนเช้าของวันที่สองหลังจากที่พ่อตายแม่ของลูก ก็ได้ขับรถเพื่อจะเอาข้าวไปวางที่หน้าโลงศพของพ่อที่วัด พอถึงกลางทางแม่เจอตำรวจโบกเรียกและขอดูใบขับขี่ ซึ่งขณะนั้นตำรวจได้มองไปที่นั่งด้านข้างคนขับ แล้วพูดกับแม่ว่า ทำไมคุณแม่ขับรถผิดเลน คุณแม่แก่แล้ว น่าจะให้คุณพ่อที่นั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละเป็นคนขับ คุณแม่ทำหน้างงงงเงงเงง แล้วก็บอกว่าเปล่า ฉันมาคนเดียว สามีฉันตายไปเมื่อวันก่อน ฉันจะเรียกเอาข้าวไปวางไว้หน้าโลงศพสามีที่วัด
ตำรวจปล่อยเลย
ตำรวจนี่ เรื่องโจรผู้ร้ายไม่กลัว แต่พอฟังเรื่องราวอย่างนี้ เลือดที่บนใบหน้า หล่นลงไปที่ตาตุ่มเลย หน้าซีด พร้อมกับรีบส่งใบขับขี่คืนให้คุณแม่ แล้วรีบไล่คุณแม่ให้รีบขับรถออกไปเร็วๆซึ่งตอนนั้นคุณแม่ขับรถมาคนเดียวไม่ได้นั่ง ไม่ได้มีใครนั่งมาด้วยเลย คุณแม่ก็ชัก
คนแก่
สามีลูกเขาเข้าวัดพระธรรมกายก่อนตัวลูก เขาชอบนั่งสมาธิที่บ้านทุกวัน หลังจากพ่อของลูกตาย วันหนึ่งเขานั่งแบบไม่คิด ไม่อยากได้อะไร นี่สามีของลูกนะ นั่งแบบไม่คิดไม่อยากได้อะไร แต่ท่องสัมมาอรหังไปเรื่อยๆพอนั่งไปได้สักระยะก็รู้สึกหายใจมันสบายสบาย เย็นที่จมูกไปถึงดวงตาทั้งสองข้าง นี่แบบไม่คิดอะไรไม่ได้อยากได้อะไร จะไปตั้งใจมากนะเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้องนิ่งๆเฉยๆเหมือนมีน้ำแข็งมาอยู่ที่ปลายจมูก เย็นสบายอยู่แบบนี้ ความรู้สึกง่วงก็เริ่มเกิด สามีลูกก็จึงคิดในใจว่า พรุ่งนี้ค่อยมานั่ง ตามหาพ่อลูกใหม่ก็แล้วกัน <laughs> นั่งสมาธิจะไปหา และสามีลูกก็ล้มตัวลงนอน แต่แปลกที่ว่า พอนอนแล้ว ความสบายยังติดอยู่ คือ เวลาหายใจแล้วรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบาย เราไปลองทำดูนะคืนนี้นะเราเราท่องไปเรื่อยโดยไม่ต้องคิดอะไร ใจจึงคิดว่า ถ้านอนแล้วท่องสัมมาอรหัง เอ๊ะมันจะต่างกันกับการนั่งสมาธิหรือเปล่า เขาจึงได้ท่องสัมมาอรหังต่อทั้งๆที่นอนอยู่ โดยหวังว่าจะสามารถไปเจอพ่อของลูกที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่วันนั้นก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ใจคิดเนอะ จนวันหนึ่งหลังจากนั่งสมาธิเสร็จก็นอนทำสมาธิจนหลับไป ขณะที่หลับ สามีลูกมีความรู้สึกว่ากำลังนั่งสมาธิอยู่ในฝัน แล้วตัวก็ลอยไปยังที่แห่งหนึ่งที่นั่นมีคนเยอะแยะมาก มีทั้งคนเจ็บคนป่วย ดูแล้วน่าสงสาร ตัวของสามีลูกก็ลอยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ ลอยเกือบจะผ่านร่างพ่อของลูก พอสามีลูก หันมาเห็นจึงรีบคว้ามือพ่อของลูกไว้ แล้วก็ถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง พ่อสบายดีไหม พ่อรู้ไหมว่าตายแล้ว พ่อตอบในฝันว่ารู้ สามีลูกจึงบอกกับพ่อว่าแม่ของลูกจะไปนั่งสมาธิที่สวนพนาวัด จึงอยากให้พ่ออนุโมทนาบุญกับแม่ด้วยนะ และลูกจะสร้างองค์พระให้พ่อ ซึ่งพ่อของลูกก็ร้องไห้ สามีของลูกก็ร้องไห้ในฝันไปด้วย พ่อได้บอกว่าวันที่สิบสี่มีนาคมจะมีคนมารับ พ่อตายวันที่สี่มีนาคมแต่สิบสี่จะมีคนมารับในฝันพ่อบอก แล้วร่างพ่อก็จะกลายเป็นเด็กหญิง สามีลูกก็ตกใจตื่นแล้วก็ตะโกนเรียกลูกว่าเจอพ่อแล้วและได้คุยกับพ่อด้วย เป็นตุเป็นตา หลังจากพ่อเสียไปได้เกือบยี่สิบวัน ลูกก็ฝันบ้าง เห็นพ่อชัดเจนมากกว่า ฝันว่าพ่อเกทับบับแหลก ฝันชัดกว่า ฝันว่าพ่อเข้ามาจากทางประตูบอกกับลูกว่า ลูกนี่พ่อเองนะ พ่อสวมเสื้อสีขาวถือแท่นอิฐสูง แท่นอิฐ พอประมาณ พ่อบอกกับลูกว่าไม่ต้องห่วงพ่อมีกินพ่อสบายดีแล้วพ่อก็บอกกับลูกว่าไปก่อนนะจะไปต่อว่ามัน พ่อพูดกันนั้นแล้วก็หายไป ลูกก็ไม่เข้าใจว่าพ่อจะไปต่อว่าใคร พอวันรุ่งขึ้นลูกก็หายสงสัย พอลูกได้โทรไปหาพี่สาวเพื่อจะเล่าเรื่องความฝันให้พ่อฟัง แต่พี่สาวก็ชิงเล่ามาก่อนว่าพ่อมาต่อว่า เอาละสิ ว่าไม่ยอมไปถือป้ายในงานศพพ่อ หลังจากนั้นมาคุณแม่และคนและคนในครอบครัวก็จะได้กลิ่นหอมบ้างเหม็นบ้างเป็นประจำ จมูกเริ่มเพี้ยน คืนหนึ่งขณะที่คุณแม่กำลังนอนหลับอยู่นั้น คุณแม่ก็ได้ยินเสียงของพ่อมากระซิบที่ข้างหูชัดมาก ไม่ต้องไปฝันละ แม่รู้สึกกลัวมาก ไม่ต้องการจะได้ยินเสียงนั้น จึงหลับตาแล้วตะโกนออกไปดังๆว่า ไม่รู้ไม่ฟัง ไม่อยากได้ยิน แม่ร้องเสียงดังลั่นห้องเลย สามีของลูกก็อธิษฐานว่าถ้าพระธรรมกายมีจริงขอให้ได้เห็นพ่อ และขอให้แฟนเปลี่ยนใจไปสร้างองค์พระกับเขา ซึ่งตอนนั้นลูกยังไม่ยอมมาวัด อ๋อเขาก็เลยอธิษฐานอย่างนี้ หลังจากนั่งสมาธิอธิษฐานเสร็จสามีก็นอน ตีสามลูกก็ได้ฝันว่าพ่อมาหา บอกกับลูกว่า อย่ามาเรียกพ่อบ่อยพ่อไม่อยากมีห่วง ใกล้เวลาที่เขาจะตัดสินแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ลูกก็ถามในฝันว่าได้อะไรเหรอ ต้องการบุญอีกหรือเปล่า พ่อก็พูดในทำนองว่า พ่อทำอะไรลงไปนะพ่อนะยอมรับในสิ่งที่พ่อทำ ตื่นเช้ามาลูกเลยคิดว่าควรจะทำอะไรสักอย่าง ก็เลยบอกกับสามีว่า เราไปวัดพระธรรมกายเถอะวัดพระธรรมกายกันเถอะ จะไปสร้างพระ สามีก็ดีใจมากเพราะเขาชวนลูก มาตลอดปีเลย แต่ลูกก็ ไม่ได้ไป แต่วันนี้เขามาชวนบอกปะ ไปทำบุญกันเถอะ แล้ววันนั้นตัวลูกสามีและคุณแม่ก็ได้ไปวัด ได้สร้างพระให้พ่อหนึ่งองค์ของสามีและตัวลูกอีกคนละหนึ่งองค์ แล้วก็อธิษฐานอุทิศบุญให้พ่อ หลังจากนั้นมาก็ยังได้กลิ่นอีกเป็นครั้งคราวเหม็นบ้างหอมบ้าง คำถาม ก่อนที่พ่อจะเสียพ่อมีลางสังหรณ์อะไรหรือหรือไม่จึงได้ ทำหลายสิ่งหลายอย่างทิ้งไว้จำเรื่องราวได้ไหมจ๊ะ
จำได้
เช่นติดกระดิ่งที่หน้าบ้านทำความสะอาดบ้าน พูดถึงลูกๆด้วยความน้อยใจและก็ดีใจ ถ้ารู้ว่าต้องจากพวกเราใช่ไหมคะ แล้วรู้ได้อย่างไรขณะนี้พ่ออยู่ที่ไหน มีความเป็นอยู่อย่างไร ก่อนตายกันพ่อคิดอะไรอยู่ เสียงกระดิ่งที่ลูกได้ยินที่หัวนอนเป็นเสียงคุณพ่อใช่ไหมคะ ที่ตำรวจเรียกแม่เขาดูใบขับขี่และเห็นผู้ชายนั่งอยู่ข้างๆแม่ คือคุณพ่อใช่ไหมคะ ที่คุณแม่ได้ยินเสียงคุณพ่อมากระซิบที่ข้างหู และคุณแม่ก็ไม่ยอมฟัง พ่ออยากบอกอะไรกับคุณแม่และ ลูกๆหรือเปล่าคะ บุญที่ลูกสามีได้สร้างพระประจำตัวเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา และบุญที่ลูกและสามีได้ทำในชาตินี้ขอยกให้คุณพ่อหมดเลยได้ไหมคะ และจะต้องทำอย่างไรคุณพ่อถึงจะได้บุญมาก ที่สามีของลูกไปเจอคุณพ่อในฝันจริงหรือไม่คะ ถ้าจริง ทำไมคุณพ่อจึงกลายเป็นเด็กผู้หญิง การปฏิบัติธรรมสามีลูกถูกวิธีหรือไม่คะ และสมควรจะนั่งแบบเดินต่อไปหรือไม่ แล้วที่สามีฝันซ้อนฝันน่ะ มันเป็นอย่างไรคะ คือนอนหลับแล้วฝันว่าตัวนอนหลับแล้วก็ฝันไปอย่างนี้ ที่ลูกฝันว่าพ่อมาหาในมือท่านถืออิฐเอาไว้ อยากทราบว่าแท่นอิฐนั้นคืออะไร ก่อนสร้างพระสามีลูกฝันเห็นพ่อไม่ใส่เสื้อ และเปลี่ยนเป็นเด็กผู้หญิง แต่หลังจากที่สร้างพระให้แล้ว ลูกฝันเห็นพ่อ ใส่เสื้อสีขาว แล้วก็ถือแท่นอิฐมาด้วย นั่นคือผลของบุญที่ลูกสร้างพระให้ใช่หรือไม่คะ ที่พ่อบอกว่าใกล้เวลาเวลาที่เขาจะตัดสินแล้วหมายความว่าอย่างไร ครอบครัวของสามีลูกมีพี่ชายของสามีหนึ่งคน และตัวของสามีเท่านั้นที่ได้มาสร้างบุญกับหมู่คณะเป็นประจำคนอื่นๆเขาไม่ยอมมาแต่ถ้าไปบอกบุญเช่นสร้างพระ เขาก็จะร่วมทำทุกครั้งแต่ไม่ยอมมาวัด เขาจะไปทำบุญที่วัดอื่นด้วยเหตุผลที่ว่าวัดพระธรรมกาย รวยแล้ว วัดรวยแต่สมภารจน ที่จริงไม่ได้รวยหรอก เพราะว่าวัดเป็นของพระศาสนา ไม่ใช่ของครูไม่ใหญ่หรือของพระองค์ใดองค์หนึ่งในวัด เป็นของ พุทธบริษัทสี่ทั่วโลก ไม่เกี่ยวกับรวยและจนจ้ะ ที่สร้างนี่ก็สร้างเพื่อเอามาทำงานพระศาสนา ถ้าให้เลือกอยากอยู่เฉยๆ อยากไปนั่งที่สุขสันโดษหรือสวนพนาวัด เงียบๆเหมือน Network ยี่สิบเอ็ด พุทธบุตรรุ่นนี้ดังไปทั่วโลกเลย ลูกและสามีอยากทราบว่าพ่อแม่และพี่น้องสามีลูก เขามีเชื้อสายที่เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะหรือไม่คะ ทำอย่างไรจะให้เขาเข้าใจและมาสร้างบารมีด้วยกัน ตัวลูกสามีและพี่ชายของสามี คนที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับลูก เราทั้งสามคนเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ก่อนพ่อตาย พ่อได้ติดกระดิ่งไว้หน้าบ้านทำความสะอาดบ้าน พูดถึงลูกด้วยความน้อยใจและดีใจเพราะ ท่านมีความรู้สึกว่าท่านจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ก็ไม่ถึงกับว่าท่านจะรู้วันเวลาที่จะตาย รู้สึกเพียงแต่ว่าอยู่ไม่นาน ก่อนตายพ่อก็ไม่มีความคิดอะไร เหมือนคนนอนหลับแล้วก็จากไป ตายแล้วจึงวนเวียนอยู่ที่บ้านกับครอบครัว โดยเฉพาะอยู่กับแม่ ด้วยรักและผูกพัน ต่อมาเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ จึงไปเป็นภูมิเทวาอยู่ณหมู่บ้าน ภูมิเทวาแห่งหนึ่งแต่ก็เวียนกลับมาเยี่ยมบ้าน ด้วยรักและผูกพัน เสียงกระดิ่งที่หัวนอนที่ลูกได้ยินคือ กระแสใจของพ่อ ที่คิดถึงลูกตอนตายใหม่ๆ แต่ไม่ได้มาหาลูกจ้ะอยู่ที่บ้านแต่มันอยู่คนละบ้านไง เพราะตอนนั้นท่านยังไม่รู้และไม่แน่ใจว่าตัวเองตายแล้ว ยังไม่รู้เพิ่งตายใหม่ๆ แต่ก็คิดถึงลูก ก็เลยส่งความคิดถึงมา คิดถึงแต่ไม่ได้ไปหา ฝากแมลงปอ ส่งความคิดถึงไป ที่ตำรวจเรียกแม่ขอดูใบขับขี่ และเห็นผู้ชายอยู่ข้างแม่ ก็คือ
คุณพ่อ
คือพ่อของลูกนั่นเองแหละจ้ะ เพราะพ่อจะตามแม่ไปทุกหนทุกแห่ง ในช่วงแรกของการตายด้วยรักและผูกพัน ที่คุณแม่ได้ยินเสียงคุณพ่อมากระซิบข้างหู แล้วคุณแม่ไม่ยอมฟังนั้นคือเสียง
คุณพ่อ คุณพ่อรักและผูกพัน
คือเสียงของคุณพ่อนั่นเองด้วยรักและผูกพัน ท่านก็อยากพูดคุยทักทายเหมือนตอนมีชีวิตอยู่เท่านั้นแหละ เพราะตอนนั้นท่านเพิ่งจะรู้ตัวว่าท่านตายแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรที่อยากจะพูดมากไปกว่านี้จ้ะ อยากจะเรียกชื่อพอเรียกแล้วมันสบายใจ อยากจะพูดให้ฟังเพราะพูดให้ฟังแล้วมันสบายใจ ไม่ได้คิดทำให้กลัว แล้วตื่นเต้นอะไร หรือว่าขนแขน stand up ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น คิดว่ามาทักทาย ว่าสบายดีเลย แค่ how are you อะไรเงี้ยอ๋อ บอก get out ไปไกลๆ บอกไม่ใช่กลัวหรอกแต่ไม่อยากได้ยิน บุญที่ลูกสร้างเราประจำตัวมาอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา และบุญที่สามีและลูกได้ทำในชาตินี้ขอยกให้พ่อหมดเลยนั้นก็
ไม่ได้ ไม่ได้
The impossible เป็นไปไม่ได้ คงได้แค่บางส่วน เพราะบุญไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปยกให้ใครง่ายๆงั้น แล้วก็ไม่ใช่อยู่ดีๆใครๆก็จะได้ง่ายงั้น ถ้าอยากให้พ่อได้บุญมากลูกก็ต้องทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้เห็นองค์พระ แล้วก็อธิษฐานจิตบุญทุกบุญอุทิศไปให้ท่านก็จะได้ส่วนแบ่งแห่งบุญนั่นเอง ที่สามีฝันเห็นคุณพ่อของลูกกลายเป็นเด็กผู้หญิงเพราะ
จิตนิวรณ์
จิตนิวรณ์จ้ะ เป็นแค่ความคิดแค่หนึ่งแล้วก็ผ่านไปทางความฝัน แต่ความจริงท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะท่านไปเป็นภูมิเทวาระดับธรรมดาอยู่ที่บ้านตอนตายใหม่ๆคนละบ้านกันนะตอนตายใหม่ๆยังเป็นภูมิเทวาอยู่ การปฏิบัติธรรมของสามีของลูกแบบไม่คิดอยากได้อะไรเลย แค่ท่องสัมมาอรหังไปเรื่อยๆจนรู้สึกหายใจสบายเย็นที่ปลายจมูกไปถึงดวงตาทั้งสองข้าง เหมือนมีก้อนน้ำแข็งมาติดที่ปลายจมูกแล้วก็ล้มตัวลงนอน แต่ความสบายยังติดอยู่รู้สึกตัวโล่งโปร่งเบาสบายนั้น ถูกวิธีจ้า
ครับ
แต่ยังไม่สมบูรณ์เท่านั้นแหละจ้ะ
ครับ
ให้นั่งต่อไปแบบเดิม จนกว่าความเย็นที่ปลายจมูกมาเย็นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็หยุดนิ่งๆจ้ะ
เออ โอ้
ศูนย์อะไรที่ศูนย์ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ศูนย์กลางกายค่ะ
จ้ะ ที่สามีฝันซ้อนฝันนั้น ส่วนใหญ่เกิดจากจิตนิวรณ์หรือบางทีก็เป็นสมาธิระดับหนึ่งแต่ยังไม่สมบูรณ์จ้ะ บางทีก็ธาตุพิการ ธาตุวิปริตอะไรเนี่ย ลูกฝันเห็นพ่อมาหาในมือถือแท่นอิฐและใส่เสื้อขาว ภายหลังจากลูกสร้างองค์พระอุทิศไปให้นั้นคือ
ท่านได้รับบุญแล้ว มาขอบคุณที่ส่งบุญไปให้
คือผลบุญที่ลูกสร้างองค์พระไปให้จ้ะณเมื่อพ่อกลับไปถึงวิมานท่านในหมู่บ้านภูมิเทวา แท่นอิฐนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นทอง ซึ่งเป็นสมบัติของพ่อในภพภูมิของภูมิเทวาจ้า
โอ้สาธุ
ที่พ่อบอกว่าใกล้เวลาที่เขาจะตัดสินแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ในความฝันของลูกนั้นคือ ตอนแรกตายและวนเวียนอยู่กับครอบครัว ต่อมาเจ้าหน้าที่เขตนำพ่อไปส่งณหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่งเจ้าหน้าที่เขตก็มารับไปอยู่ในหมู่บ้าน พ่อก็ขอร้องกับหัวหน้าเขต ผู้ปกครอง ว่าจะขอย้ายกลับมาอยู่บ้านบ้างได้ไหม
อ๋อ
เพราะรักและผูกพัน สลับกลับไปอยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อ
ก็พอดีเจอหัวหน้าเขตใจดีเนี่ย ก็อนุญาต
ครับอ๋อ
อ่ะก็โอเคอาจอยู่บ้านมั่งเลี้ยวกลับไปอยู่ในหมู่บ้านมั่ง เนื่องจากที่อนุญาตหัวหน้าเขตใจดีก็เพราะ หมู่ญาติได้ทำบุญอุทิศไปให้พ่อบ่อยๆเนี่ย บุญนี้จึงสามารถอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์แต่หมู่บ้านนั้นใหญ่นะ ต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าเขต ถ้ายังไม่ได้รับเป็นภูมิเทวานี่มันลำบาก มันยังมีเรื่องราวเยอะ และอีกทั้งยังไม่ได้รับมอบหมายนอกจากหัวหน้าเขตจะมอบหมายอ่ะไปอยู่ตรงนั้น ไปทำงานตรงนั้น
ครับ
เป็นพิเศษ นั่นแหละ ถึงจะออกได้ แต่นั้นสิ่งที่ลูกฝันเป็นเรื่องจริงจ้ะที่พ่อมาหาลูก
ครับ
เนี่ยก็แล้วแต่ว่าหัวหน้าเขตก็จะให้มาไม่มา
ครับ
แต่พอดีเจอหัวหน้าเขตใจดี
เออ
เพราะฉะนั้นใครจะเป็นภูมิเทวาไปอธิษฐานจิตให้เจอหัวหน้าเขตใจดี พ่อแม่พี่น้องของสามีก็เคยสร้างบุญมากับหมู่คณะมาบ้าง แบบกองเสบียงแต่ยังไม่ต่อเนื่องนัก ดังนั้นลูกก็ต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้ท่านเหล่านั้นด้วยความอดทนและก็เยือกเย็น แต่ก็คงจะต้องใช้เวลาหน่อยจ้า ตัวลูกสามีและพี่ชายของสามี คนที่ทำหน้าที่ให้กับลูก ทั้งสามคนได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติแล้ว แบบกองเสบียงจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตัดดี้ สั้นๆสำหรับคืนนี้